ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นอรหันต์สัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้นโดยสมเกล้า น้อมถวายความเคารพและขอโอกาส จาก พระมหาเถระพระเถรานุเถระคณะสงฆ์เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทุกท่านด้วยความเคารพยิ่ง ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดขึ้นแก่น้องสามเณร คณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนคนดีทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ อ่ามือวางที่ตักที่รักกายใจ วันนี้ก็ถือว่าโชคดี ที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ที่มันยังมีโอกาสได้สรรสร้างบุญกุศลคุณงามความดี ฟังกันมาหลายคืนอย่างที่อาจารย์พิพัฒน์ท่านบอกนั่นแหละ เป็นบุญวาสนา พระคุณเจ้าเกิดมาตั้งแต่ เด็ก ไม่เคยได้ไปฟังธรรมครูบาอาจารย์แสดงเลยเราเกิดอยู่บ้านนอก ฟังก็ฟังพระบ้านนอกตามภาษานั่นแหละ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ก็ยังดีเกิดมาเป็นคนพุทธ ยังมีพื้นฐานของความรู้จักว่าบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เพราะฉะนั้นเรามีบุญมีวาสนาได้มาฟังธรรมตั้งแต่วันแรก บางคนก็เพิ่งมาบางคนก็มาตั้งแต่วันแรก บางคนก็มาสองสามวัน ตามอะไรว่าตามความเอื้ออำนวยของวิถีชีวิต อย่าเพิ่งท้อนะโยมนะเพิ่งท้อ สนุกไหมล่ะโยมหอบผ้าหอบผ่อนน่ะ สนุกไหม นี่แหละมันรสชาติแหละโยมนะมันรสชาติ ไม่ใช่เอาหมอนวัดไปแช่น้ำแล้วบอกโยม นะโยม หมอนเจ้าของเก็บเอาจะไม่เอาของวัดแน่ส่วนมากนะโยมนะ เสือเจ้าของก็กลัวเปียกแต่เสือวัดแช่น้ำ แม่นบ่ไม่ออก ของเจ้าของเก็บไว้พันยังของวัดเดี๋ยวไว้ก่อน <laughs> จะไปหาเฮ็ดได้โยม ส่วนมากจิตคนมันจะเป็นอย่างนี้แหละโยมมันจะนึกถึงสิ่งของที่เจ้าของหวงแหนก่อน ลืมคิดว่าของวัดเนี่ยมันมีราคากว่าของเฮา เพราะมันเป็นของที่เขาทำมาด้วยศรัทธา เราต้องรักษาอย่างดี เนี่ยยังสร้างโบสถ์นี่ ทำด้วยศรัทธาได้โยมบ่มีศรัทธามันเฮ็ดบ่ได้เด้ สิไปสละเงินเทื่อละร้อยละพันละหมื่นละแสนละล้านโอ้ยมันบ่มันง่ายปานใดเด้โยม บางคนกำเป็นเงินเกียบพุ่นเด้ ล้วนก็เป็นเนี่ยพวกเจ้าน่ะ ถ้าสิท่านใดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่นะ เรามีโอกาสได้มาศึกษาธรรมเป็นคืน จะใกล้สุดท้ายแล้วแหละ เพราะฉะนั้นธรรมะที่จะนำมาฝากก็เพื่อความหลุดออกไป จากความทุกข์ เพื่อให้มันพ้นออกไปจากวัฏสงสาร เบื่อหรือยังโยมเบื่อไป เบื่อไปชีวิตเนี่ยเบื่อเกิดไป จะเกิดไม่อีกอยู่บ่ บ่เชื่อจักแปลแล้วซั่นเถาะ ไปเฮ็ดทานนำเลยเนี่ยสาธุเด้อ ข้าพเจ้าเกิดมาชาติหน้าคนไหนว่าจะเกิดจังไหนเวลาไปขออธิษฐานเกิดมาชาติหน้าเสยตุยอยู่ ให้รวยกว่านี้ให้คักกว่านี้เหมือน ปานว่ามันบ่ทุกข์ได้เดียวนี่ ทุกข์คือเก่าล่ะโยม มีเงินหลายก็ทุกข์คือเก่าอาจจะไม่ทุกข์ที่มันลำบากเพราะการหาเงินแต่มันจะทุกข์เรื่องอื่นทุกข์เรื่องครอบครัวทุกข์เรื่องพี่น้องสารพัดที่มันจะเป็นแหละทุกข์เรื่องพลัดพรากจากของรัก มันไม่ใช่ทุกข์เพราะว่ามันไม่มีเงินใช้โยม ไปนั่งฟังโยมอธิษฐานนี่โธ่ คักระบาดนี่ก็ เกิดนักภพนับชาติบ่ได้ล่ะ อย่าไปอธิษฐานแบบนั้นโยมมันบ่แม่นอธิษฐาน อธิษฐานน่ะมันเป็นที่ล่ะ อธิษฐานทำทำอธิษฐานมันบ่แม่นคือพวกเจ้าคือ มันก็เลยทุกข์อยู่เพราะมันนี่แหละมันเลยบ่พ้นมันเลยบ่หลุดไป ขอจนว่าครูบานี่จำบ่ได้มันจะขออหย่างแน่ไม่สิไป มันก็บ่ไหวแล้วโยมเอ้ย อธิษฐานมันมีอยู่สี่คำเท่านั้นนะโยมมันบ่ไม่หลายเหมือนพวกเจ้าขอปานนั้นก็เด้ ทำบุญทุกครั้งข้าพเจ้าจะทำด้วยความจริงใจ ด้วยสัจจะอันเป็นความจริง นี่คือข้อที่หนึ่ง ประการที่สองทำบุญทุกครั้งสร้างบารมีทุกทีข้าจะทำด้วยปัญญาไม่ได้ทำด้วยความหลงอันเป็นโมหะ ประการที่สามข้าพเจ้าสร้างบารมีทำความดีทุกครั้ง จะทำด้วยการเสียสละไม่ได้ทำเพื่อเอา ประการสุดท้าย จะทำทุกอย่างทุกสิ่งเป็นไปเพื่อสงบระงับไม่เพื่อความวุ่นวายอันเป็นอุปสมะ นี่คือสิ่งที่ต้องอธิษฐานโยมบ่แม่นไปขอเกิดนับภพนับชาติบ่ได้มันก็เว้ยพวกเจ้าขึ้นมานั่งอยู่นี่มันก็ขึ้นมาคือเก่านั่นแหละ เนี่ยความปรารถนาพวกเจ้ามันจะเกิดแล้วเกิดอีกนับภพนับชาติบ่ได้ จำไม่ได้บาดโยมจำได้บ่เอาอยู่เดียวนี่จะไปปล่อยถิ่มคือจันสุทัศน์ละบาเลย <laughs> ลืมถิ่มมันหมด <laughs> มันบ่เป็นทาได้โยม สัจจะ ปัญญาจาคะอุปสมะนี่คืออธิษฐานธรรมธรรมต้องอธิษฐาน เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็จะเข้าฟังธรรมมาจากพระคุณเจ้ามันสิหมดเวลาก่อน <laughs> พระคุณเจ้ากินเวลาไม่เป็นโยมมีแต่เวลากินคนนะ มีแต่เวลากินเราทุกวันทุกวัน ท่านมันไปมันไปกี่อันแล้วเนี่ยผ่าตัดท่านน่ะ โรคพวกเจ้ามันเหลือจากอัน ต้องเข้า โรงพยาบาลนี่จักรอบ นะโยมมันยังไม่ได้เข้าเรื่องบาลบ่ พอพอเมาเมาเนี่ยมันยังไม่สลบเลยว่า <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่เราปรารถนาสูงสุดนะโยม อย่างอาจารย์สกรท่านว่านะพรหมจรรย์นี้เป็นวิมุตติ เป็นอานิสงส์มีวิมุตติเป็นอานิสงส์คือความหลุดพ้น อย่างอย่างเข้ามาบวชเรียกว่าพรหมจรรย์ นี่แหละคือสิ่งที่เราปรารถนาคือความหลุดพ้นเป็นอานิสงส์ การไปสวรรค์ไปใช้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นผลภายได้เสียดอก เหมือนโยมกินข้าวนี่แหละ มีความหายหิวเป็นอานิสงส์ แต่ว่าผลพอได้อย่างอื่นตามมาแล้วแต่คือเขาจะกินอย่าง การให้ทานมีการสิ้นไปแห่งความตนีถี่เหนียวเป็นอานิสงส์ การรักษาศีลมีความสิ้นไปแห่งความโกรธ โหดร้ายของจิตเป็นอานิสงส์ เป็นอะไรโยมได้อานิสงส์ไป ไม่ต้องไปขอไม่ต้องไปอ้อนวอนนี่มันมีอานิสงส์ของมัน กินเขาเนี่ยไปกินสองคำสามคำไปกินเมื่อเช้าจะมันจะได้อานิสงส์ทันทีแน่นตึ๊บเลย ยิ้มแอกแอก ก้มมาลงคนทั้งเทื่อกินหลายหลาย กล่าวมันไปเขาสิหักออกไปน้ำอิ่มแห้ง อานิสงส์มัน นี่คืออานิสงส์ การให้ทานไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่อานิสงส์เป็นสวรรค์เป็นอะไรนะโยม ทำลายความตนีความโลภ เป็นอานิสงส์ ได้ยินบ่โยม ได้ยินบ่หูน่ะ บาดนี้เฮ็ดให้มันถูกโยมจะไปเฮ็ดผิด เพิ่นมาบอกแล้วจักมือแล้วเนี่ยโยมจักมือแล้ว จักมือแล้วมันเริ่มมือเริ่มเว้นไปแล้ว
อ่ามื้อนี้เจ้าค่ะ
หาแล้วบ่ แม่นบ่ ฮะ
แม่น
มันนับเลขบ่ถูกเลยมันหาอย่าง มันมีจักป้ายอยู่ไหนมีจักป้าย เคยนับบ่เนี่ยป้ายทั้งนาน แล้ว เอาพวกเจ้าว่ามีจักป้ายเอาทั้งนาน ลางคนบ่ฮู้จักเลยจักมีเท่าใดพวก
หกค่ะ
มันมีอยู่เจ็ดอันนี่โยม อันนี้มือเนี่ยมือที่หกโยมอันที่หก มันเหลืออันเดียวแต่มืออื่นมันเหลืออันเดียว ยังสี่แล้วแต่ไปจะฟังยังบ่ฮู้จักอยู่ว่ามันเท่าใดเลย โอ้ยมันซ่อนเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ท่านมาบอกเขาเรียกว่ามาทักมาบอกสิ่งที่เราทำกันนี่เพื่ออะไรจะได้อะไร โรคที่มันเป็นอยู่นี่เขาเรียกว่าที่มันเป็นรักษากันนี่ โรคโควิดโควิดอะไรมั่วซิดเพื่อซิดจะดับ มันจะหายเพราะนี่ เพราะการผ่าตัดของอาจารย์นิพนธ์สี่ครั้งนี่แหละเจ็ดเลย ตายแอเสียดเลยเนาะ เป็นว่างยาสลบอาจารย์สาธรสองเข็มอยู่สั้นมั่งแล้วกันว่าง ตัดไอ้วิคัมพนวิมุตติกับตัดทางคาวิมุตติ เขาเรียกว่าหลุดพ้นเพราะข่มสะกดไว้หลุดพ้นหลุดพ้นชั่วขณะทั้งคราว ที่ท่านอธิบายไปแล้ว มาสู่การผ่าตัดครั้งที่หนึ่งอาจารย์นิพนธ์มัน มันเป็นเขาเรียกว่า หลุดพ้นเพราะออกไป ออกจากมัน สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปปามาส เพิ่นอธิบายไปละเอียดแล้วล่ะ มันสิอธิบายอีกมันสิมันสิหลาย อันเป็นกิเลสเบื้องต้นของโสดาปัตยังคะคือพระโสดาบันเป็นผู้ละ หูจักว่าละโยมสักกายทิฏฐิเพิ่นบอกนะ จำให้มันได้เลยเด้อ พระคุณเจ้าพาพระเจ้านี่บรรลุแล้ว ถามเบิ่งเจ้าละยังไงบ่ฮู้จักจาง นี่พระโสดาบันท่านบรรลุพระละสามข้อนี้ อยากฮู้จักว่าเจ้าของเสียนบ่เป็นนี่บ่ต้องมาถามพระเบิ่งสามข้อนี่มันหมดไป สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปปามานี่สามข้อนี่ พระสกทาคามีพระอนาคามีพระอสคามีก็มาทำ เขาเรียก ราคะกับโทสะให้เบาบางลง มันสีดับเป็นเทือดับเป็นข้างเป็นข้าวออกนี่ ออกมาเขาเรียก เบาบางลงไป เพิ่มมาจากสามข้อนั้นเป็นเป็นสามข้อกับครึ่ง พระอนาคามีจึงมาเพิ่มอีกสองข้อที่ที่เหลือเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ราคะกับโทสะอันละเอียดอันเป็นปฏิฆะ หมดไป พระอนาคามีจึงเป็นผู้ชำนาญในฌานสมาบัติเพราะสิ้นไปแล้วซึ่งราคะและโทสะ โดยการเขาเรียกว่า ออกไป ปฏิปฏิสนธิ คบสะกดเล็กคมลงไปด้วยกำลังของฌานหลุดออกไป พระอรหันต์จึงมาทำลายออกเป็นเขาเรียกว่าเด็ดขาดออกไปอีกห้าข้อสุดท้าย รูปราคะ อันเป็นของละเอียดเขาเรียกว่าติดในเขาเรียกว่าติดใน อ่าบ่มันติดในรูปเจ้าของติดในรูปมันอื่นติดสวยติดงาม เขาเรียกเป็นรูปราคะ บางคนก็รูปค่ำตะกกใหม่อยู่หันแล้วติด นี่ก็เป็นรูปราคะด้วยกันรูปรูปค่ำค่ำ ไม่ได้หลงร่างกายตัวเองแล้วไม่ได้หลงร่างกายคนอื่นแล้วแต่เป็นหลงวัตถุอันเป็นรูป และอรูปราคะนี่คือไปติดอยู่ใน ความสุขของอารมณ์ อันเป็นฌานอันเป็นสมาบัติ จมเข้าไปนุ่ม คือยังบอกเหมือนเศร้าเวลามันเข้าไปสู่ อ่าหนึ่งสองสามสี่ว่าจะชั้นที่สี่เนี่ยมันติดตึ๊บ เลยจิต ตึ๊บเข้าไปอยู่ซ้ำมั่งเลยนุ่ม ดึงบ่ออกเลยแบบมันไปเสียบอยู่ในความสงบ พอใจย่างแห้งโอ้ยพอแล้วตาบ่มีทุกข์เลยเย็นคัก ลมหายใจดับไป ร่างกายสงบระงับลงเย็น มันบ่พอใจมันถึงเหลือ อันเป็นรูปราคะ ยินดีพอใจ แล้วก็สำคัญตนสำคัญว่าฉัน ฉันมีฌานฉันมีสมาบัติเธอไม่มีอะไรเลยเธอสู้ฉันไม่ได้ เป็นมานะ สำคัญตน เป็นมานะทั้งเก้ามุนทินเก้า ดีกว่าเขาสำคัญว่าดีกว่าเขาดีกว่าเขาสำคัญว่าต่ำกว่าเขาดีกว่าเขาสำคัญว่าเสมอกว่าเขา สามอันสูงกว่าเสมอต่ำกว่าสามสามเป็นเก้า อันเป็นสิ่งที่ท่านละออก อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านเรียกว่าฟุ้งซ่านอยู่ในอารมณ์ของกุศล ประการสุดท้ายคืออวิชชา ความไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง อันเป็นวิมุตติตัวสุดท้ายที่ตัดขาดตัดเด็ดขาดเลยถอนรากถอนโคนไม่เหลือไม่แต่เชื้อ สีลงมาได้บาทในโยมสีเศร้าได้บาท เพราะว่าโยมฟังมาหลายแล้ว เมื่อนี้ เดี๋ยวเมื่ออื่นเพิ่นสิมาบอกว่าจะรู้ได้ไงเจ้าของนี่ถึงตัวนั้นหรือยังเดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกนี่ภูมิสุดท้ายภูมิญาณเพิ่นสิมายังเบิ่ง พวกเจ้าเคยเห็นยังงามตัวงามลงไปมันเลิกปันไหนตื้นปันไหนเดี๋ยวเพิ่นสิมายังมืออื่นนี่ เป็นญาณญาณแปลว่ายัง ยังเบิ่ง จะเคยยินกบกับเขียดแต่หน้ามันคุยกันว่า เขียด กบมันห้องฝนตกมันห้องไว้ไหนโยมกบบ้านเจ้า อ่ามันห้องว่าเลิกบ่เลิกบ่ เขียดมันห้องเลิกบ่เลิกบ่ กบมันก็ตอบว่าเลิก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 มันว่า เจตนาไว้ตัวทวนเลยตัวลงไปพวกล่องมาแน่แน่มันว่า มันที่เลิกอย่างมันว่าขาสั่นๆ โยมเอ้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านจะมาอย่าง ดูให้ดูรู้ว่าจะรู้ได้ไงว่าเจ้าของไปถึงไหนเดี๋ยวมันจะมาอย่างให้พรุ่งนี้ อันเป็นญาณของท่าน ตั้งภูมิก็ยังผิดอยู่ได้เลย ญาณเป็นญาณลักษณะวิมุตติ มันเป็นญาณมันเป็นปัญญาญาณมันคนละญาณ มันอยู่สุดท้าย นะโยมฝากไป วิมุตติทั้งห้าอย่างที่ท่านมาให้ เดี๋ยวมันเลื่อนมันจะมายังให้หรอกตอนนี้มันเป็นยังไงเนี่ยมันหลุดดีไป ที่พอต้องไปถามหาว่าคุณเจ้ากับข้าพเจ้านี่ฮอดใช่แล้วมัน จิตมันเย็นอาจารย์เป็นว่าเย็น ผู้ใดหายไปซื่อๆอยู่ มันมันมันแงนดีบ่มันเย็นดีบ่ บางครั้งอยู่มันเจ็ดวันเจ็ดคืนอะไรมันเย็นเลย ย่างไปนี่โอ้ยโลกนี้ผู้ขานี่มีความสุขกว่าหมู่ ตายจะนี่ก็บ่ทุกข์ ไม่มีศัตรูในโลกนี้เมื่อจิตมันเข้าไปสู่ความสงบระงับมันได้หลง หลงอย่างรุนแรง พอใจอย่างรุนแรง ก็ให้ฟังเสียดอก ประทาพวกเจ้า ไปฮอดมันสิได้ฮู้ว่ามันหยังเนาะ มันสิบ่หลงมันสิบ่ได้หลง มันสิฮู้ว่าโอ้ยพระคุณเจ้าเพิ่นบอกมันมันอันนี้ตัวนี้มันจะได้รู้จัก นะธรรมะที่กล่าวมาสมควรแก่เวลา ท้ายสุดนี้ขออ้างอิงเอา บุญกุศลคุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายที่เราท่านทั้งหลายสั่งสมบำเพ็ญมา จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระเป็นปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนามรรคก็ขอให้มาบรรดลปรารถนาผลก็ขอให้มาบันดาลปรารถนาพระนิพพาน ก็ขอให้มาบังเกิดในดวงจิตดวงใจของท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญ